ในลำดับตอนนี้ไปท่านจะได้พบกับการแสดงละครในวันดีเพื่อเป็นการสรุดีพระสุนทรผู้ครูกระวีสีภาคไทยเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางสีเสื้อสมุทรถ้าพร้อมแล้วขอเชิญนักชมได้นนปัดตี กล่าวถึงพระไพมณีอยู่กับนาผีเสื้อสมุทรในร่างนิรมิตเป็นคู่กันจนานาผีเสื้อสมุทรมีบุตรชายหน้าตาเหมือนพระไพมณีแต่ดวงตาแดงเหมือนพระอาทิตย์มีกำลังดังพระยาช้างมีเขี้ยวเหมือนนางผีเสื้อสมุทรพระไพมณีทรงรักใคร่เฝ้าเลี้ยงดูมาได้แปดปีจึงให้ชื่อว่าสินสมุทรและสอนเป่าปีและเพลงอาวุธให้ นางสิเสื้อสมุดด้วยความหิวโหยจึงทำเป็นอ้างว่าจะอ,อกไปหาอาหารมาให้พระภณนีและสิสมุด น้องขอออกไปหาอาหารก่อนนะี่คะจ้ะน้องหญิงพี่ไพรวิศนุสมุดห้ามออกไปข้างนอกโดยเด็กขาดน,นะเพคะมันอันตรายจะน้องหญิงที่จะไม่ออกไปข้างนอกฝ่ายสินสมุรไม่ห่างจากพระบิดาซึ่งรักพ่อมากกว่าแม่มานานเพราะพ่อไม่ดูตนเหมือนแม่และได้เห็นพระไทรงหลับอยู่จึงหนีไปวิ่งเล่น เสด็จพ่อเราอยู่นี่นาะไปหาอะไรทำดีกว่าเมื่อสสมุดวิ่งเล่นอยู่ในถ้ำ <c oughs> ก็ไปเห็นแผนหินติดปากถ้ำไว้จึงลองฝักปากถ้ำเปิดออกสสมุดได้เห็นหาดทรายงามมากไม่เคยเห็นจึงตื่นเต้นออกวิ่งเล่นและโดดลงน้ำด้วยความที่มีเชือ้อนาำีเสื้อสมุดจึงจำปุดลงน้ำทั้งวันก็สามารถกล้นหายใจได้ <c oughs> ยิ่งถูกน้านก็ยิ่งมีกำลังจนกระทัง่งเสีสม,มุนได้พบกับปูเมือพ่พวกเจ้าเป็นใครกันพวกเจ้าเป็นคนทำไมไมีหาเงินบ้า หลังจากที่สินสมุทรจับเนื้อเท่าได้จึงลากขึ้นกลางหาเพราะเห็นว่ามีรูปร่างประหลาดจึงจาไปให้พระไพมณีนนดูเมือ่อถึงถ้ำก็ตะโกนเรียกหาบิดาพระบิดาตื่นขึ้นเห็นสินสมุทรลากเนื้อเข้ามาสินสมุทรนรูนปแป้วเมื่อมาจากไหนกันสินสมุทรจึงเล่าเรื่องราวตั้งแต่เปิดถ้ำจนเอาเนื้อเข้ามาให้พระไพมณีนนฟังเรื่องั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ เสด็จพ่อนี่เจ้าเปิดแผ่นหินเหลือสิสมุรบันไลแล้วหลักง,งานนี้ลูกรู้ไหมถ้าแม่ของเจ้ารู้จะโกรธมากด้วยกลัวจะพาพ่อหนีแล้วเราจะพากันตายหมดนะลูกทำไมแม่ต้องโกรธพ่อด้วยล่ะสีิงสมุดได้ฟังก็สงสัยจึงถามร้าพอมณีร้าพอมณีจึงเล่าเรื่องราวให้สินสมุดฟัง เมื่อสินสมุทรได้ฟังก็ร้องไห้เสียใจที่แม่เป็นยักษ์ฝ่ายเงือบน้ำนั้นฟังมาษย์รู้เรื่อง,องจึงขอให้พระไห้มีไว้ชีวิตและจะให้ตนทำอะไรก็ได้ถ้าเป็นปวดป่วยข้อเถินข้าขอชีวิตใจข้าทำอะไรก็ได้ไว้ชีวิตข้าเถิได้ข้าจะไว้ชีวิตท่านแต่ข้าต้องการหนีนางผีเสื้อสมุทรแต่ไม่รู้ว่า ที่นี่เป็นที่ใดข้ทาทราบนางผีเสื้อสมุทรทิศเหนือเป็นมหิงสะสิงคอนทิศใต้เป็นเกาะแก้วพิศนาตกใช้เวลาเจ็ดวันถึงจะเดินทางถึงหลังจากที่พระไพรมณีได้บันคำเมื่อก็ว่าจะบรรเทาทุกข์ในใจไปได้เมื่อคุยกันเสร็จจึงให้สินสมุทรไปส่งเมื่อถึงปากถ้ำแล้วให้สินสมุทรดันประตูหนีมาติดเหมือนเดิม ฝ่ายผีเสื้อสมุรเมื่อขึ้นจากฝั่งน้ำจึงเก็บผลไม้พอประมาณแล้วเดินทางกลับเมื่อเห็นแผ่นหินปิดอยู่ก็เปิดแผ่นหินและนิมิตตนเป็นมนุษย์แล้วเดินเข้ามาหาพระไบมณีได้สินสมุร เด็ดแม่กลับมาเราหล่นพี่คะพี่ไพยน้องเก็บผลไม้มามากมายเลยเพคะลองกินสิเพคะสินสมุดมากินผลไม้กับพ่อมาแล้วเจ้าไม่กินเลยไม่เพคะน้องกินมาแล้ว,มมลวเมื่อพบข้ามพระไพมณีก็ทำท่าเหมือนรักนางผีเสื้อสมุดโดยคิดหาทางหวานล้อมนางผีเสื้อสมุดฝ่ายนางผีเสื้อสมุดเมื่อจักกล้าจากลูกหัวก็ได้เกิดในมิตฝันว่า เห็นเทวดาที่อยู่เกาะนั้นมาทําลายถ้าแลวเอาครอนใหญ่ทุบนาจนแทบ,บสิ้นชีวิตจากนั้นจึงควักเอาดวงตาของ,งานางไปเจ้าเป็นอะไรไปรึกน้องฝันร้ายเลยคะมีเทวดาเอาค้อนมาทุบน้องและเอาตาของน้องไปเหยคะเสร็จกูแน่ยังพี่บอกว่าฝันของเจ้านั้นร้ายนะ เทวดาที่เจ้าเห็นคือมัจจุลาชและฝันครั้งนี้อาจทําให้เจ้าตายได้ซึ่งพี่ไม่อยากให้เจ้าตายเลยพี่เสียใจโทษเจ้าตกจากพี่พี่คงอยู่ไม่ได้และมีทางแก้ไหม่ไครคะวิธีแก้งี้มีมาแต่โบราณเจ้าจะต้องบำเพ็ญศีลภาวนาที่สินเขาผู้เดียวโดยอดข้าวอดปลาสามวัน แล้วจะรอดตายเพคะหม่อมฉันจะทําเมื่อบอกลากันเสร็จนางยักษ์ก็เดินทางไปบาเพ็ญศีลโดยระหว่างที่บาเพ็ญศีลน,นั้นด้วยใจที่ไม่สงบคิดแต่ว่าสเสด็จพี่สามีของตนจะเป็นตาร้ายทีอย่างไรก็นั่งสมาธิไปด้วยใจที่ไม่สงบก,กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลาฝ่ายพระไรมณีและสิสมุทร เมื่อเงือกมาตามนัดหมายโดยพาพ่อและแม่ของนางมาด้วยแค่ได้มาตามที่เรานัดหมายแล้วท่านพร้อมจะออกไปจากที่นี่หรือยังพร้อมสิใครอยากจอกไปจากที่นี่เป็นทีแล้วงั้นเราไปกันเลย จึงมาพระไอมณีและสิสมุทรนีนางผีเสื้อสมุทมุ่งตรงไปยังเกาะแก้วพิสดารซึ่งมีพระโยคีผู้วิเศษกำนับอยู่โจทยพระไอมณีอาศัยขัดขีหลังเมื่อพ่อแม่และลูกสาวว่ายน้ำกันได้ห้าคืนนางผีเสื้อสมุทกลับมาถึงห้ามทิงรู้เรื่องเกิดอาการประหลาม,มโมโหว่าแล้วจึงรีบตามไอมณีไปอย่างไม่รีรอ ไม่นานนะักก็ตามกันานาดีซึ่งสมุดด้วยความแค้นใจที่ถูกหลอกให้ไปบำเพ็ญศีลจึงตับข้อแม่ของนมยเงื่อนที่มาถ่วงเวลาให้พระไรมณีล่วงหน้าไปก่อนพระไรมณีก็ขี่หลังเมื่อทุกอย่างต่อไป โดยสืสมุดคอยช่วยระวังภัยจากผีทะเลในที่สุดพระไพรมณีนานเมื่อพระสินสมุดสามารถขึ้นเกาะแก้วพิศดานได้นานผีเสื้อสมุดไม่สามารถขึ้นฝั่งตามไปเพราะอำนาจนนนของพระโยพีแห่งเกาะแก้วพิศดานมาถึงตรงนี้นานผีเสื้อสมุดได้ร้องไห้เสียใจต่อว่าพระไพรมณีทำไมจึงต้องหนีตนด้วย ทำไมเสด็จพี่ถึงทำเช่นนี้ทำไมต้องพาลูกหนีฉันด้วยเช่นนี้ทำไมต้องพาลูกหนีฉันด้วยก็น้องไม่ใช่มนุษย์น้องเป็นยักษ์เรามันคนละสตีชี้กันให้อยู่ด้วยกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกตัดใจแล้วกลับไปเถอะไม่เด็ดขาดในเมื่อเสด็จพี่ไม่ยอมกลับไปกับน้องน้องก็จะฆ่าทุกคนนี่มันทําให้เราต้องพัดทุกจากกันโดยเฉพาะแกน้นเลือกตัวดีขอเถิดนายยักษ์อ้วน เดทำมานหกันได้แล้วในเมื่อเตือนกันดีๆไม่ฟังก็ต้องใช้วิธีนี้แหละพระ์พม,มณณีหยิบป,ปีที่ตนได้ไปริ่มเรียนวิชามาเป่าทำให้นางนยักษ์เกิดอาการมึนงงวิงเวียนศีรษะหน้ามืดปวดหัว พี่ธน,นุถนอมเสด็จที่ดูสิและสิ่งที่น้องได้กลับมาคืออะไรคือหลังจากที่นยักษ์ตายไปแล้วพระเบมน,นีก็ได้อาศัยอยู่กับพระโยคีที่เกาะแค่พุทดาลโดยนนมีนางเลือกเป็นภรยาอีกคนสินสมุทรก็ได้อาศัยอยู่ด้วยที่นี่เช่นกันทุกคนก็อยู่ด้วยกานร้องหน้าพองตายอย่างมีความสุข